เรือที่คุณเห็นต่อขึ้นในบ้านเรา มันคือเรือตรวจการณ์ไกลฝั่งกระบี่ เรือไทยที่เกิดจากแบบของอังกฤษ แต่ประกอบสายไฟ ท่อ ระบบ ด้วยมือคนไทย ภารกิจของมันไม่ได้มีแค่ลาดตระเวน มันคือกล้อง หู ปาก มือของรัฐไทยในทะเล คุ้มครองทรัพยากร EEZ ต่อต้านประมงผิดกฎหมาย ช่วยผู้ประสบภัยทางทะเล คุ้มกันเส้นทางเดินเรือ และถ้าจำเป็น มีเขี้ยวเล็บป้องปรามภัยคุกคาม คืนนี้เราจะค่อยๆ แกะตั้งแต่ที่มา เทคโนโลยี การใช้งานจริง ของ ร.ล.กระบี่ และ ร.ล.ประจวบคีรีขันธ์ รวมถึงก้าวต่อไป ไทยจะต่อยอด OPV ให้ฉลาดขึ้น กัดได้ขึ้นแค่ไหน อย่างคุ้มค่า
หัวใจดั้งเดิมของเรือชุดนี้ คือแบบ OPV 90 ตระกูล River Class ของ BAE Systems จากสหราชอาณาจักร ไทยรับแบบพร้อมการถ่ายทอดเทคโนโลยี การสร้างภายใต้ลิขสิทธิ์ แล้วประกอบเรือในประเทศ งานร่วมกันระหว่างอู่ราชนาวีมหิดลอดุลยเดชและอู่กรุงเทพ อยู่ภายใต้การสนับสนุนจาก BAE Systems ในเฟสที่ 2 ของโครงการ OPV 90 เมตรสำหรับกองทัพเรือไทย เรือชุดกระบี่จึงไม่ใช่แค่ซื้อของสำเร็จรูป แต่มันคือห้องเรียนลอยน้ำที่สอนคนไทยตั้งแต่โครงเรือ ระบบขับเคลื่อน การติดตั้ง CMS ไปจนถึงการ test ระบบจริงในทะเล นี่คือการลงทุนในอุตสาหกรรม คน ห่วงโซ่อุปทานของเราเอง
สเปคหลัก ความยาวราว 90.5 เมตร ระวาง 2,000 ตัน ความเร็วสูงสุดประมาณ 25 นอต พิสัย 5,500 ไมล์ทะเล เซ็นเซอร์และระบบควบคุมการรบ Thales Variant บวก Thales LIROD MK2 บวก Thales TACTICOS CMS ที่เป็นแกนกลางสั่งการ พร้อมคอนโซลและระบบสื่อสารที่ติดตั้งโดยชุดโซลูชันของ Thales สำหรับเรือชุดนี้ อาวุธหลัก ปืนเรือโอโต้เมลาร่า 76 มม บวกปืนรอง 30 มม 2 ตำบล บวกปืนกล การบิน ดาดฟ้า 20 เมตร รองรับเฮลิคอปเตอร์ detail ที่แฟนเรือชอบถาม ลำกระบี่ใช้ปืน 76 มม แบบ Compact Refurb ที่ Refurbish จากของเดิม อัตรายิงราว 80 นัดต่อนาที ขณะที่ลำหลังไปถึงรุ่น Super Rapid Multifeed ที่เป็นของใหม่ ยิงได้เร็วกว่า และรองรับกระสุนสมัยใหม่ยืดหยุ่นกว่า สะท้อนแนวคิดต่อยอดเป็นลำๆของไทย
สิ่งที่ทำให้ประจวบดังสนั่นในหมู่สายกองทัพเรือคือ ความสามารถติดตั้งและยิงจริงของอาวุธปล่อยนำวิถีต่อต้านเรือ RGM 84 Harpoon กองทัพเรือไทยประกาศความสำเร็จของการยิง Harpoon กลางทะเลอันดามัน เมื่อ 28 มีนาคม 2566 เป็นหน้าประวัติศาสตร์ของเรือรบที่เราต่อเองในประเทศ ที่แสดงอำนาจยิงปล่อยนำวิถีสำเร็จต่อหน้าชั้นผู้บังคับบัญชาและผู้สังเกตการณ์ ด้านระบบสั่งการตรวจการ ประจวบอยู่บนสถาปัตยกรรมเดียวกับชั้นกระบี่ TACTICOS บวก Variant หรือ LIROD ทำให้การบูรณาการอาวุธปล่อยทำได้จริงตามหลักนิยม OPV ที่ต่อยอดได้ของไทย
ความจริงที่ต้องพูดกันตรงๆ OPV ถูกออกแบบให้อดทน ประหยัด หลากภารกิจ มากกว่ารบหนักแบบคอร์เวตหรือฟริเกต มันจึงกว้าง เดินเรือได้นาน ค่าใช้จ่ายต่อชั่วโมงต่ำกว่า แต่ไทยเลือกแนวทาง OPV ต่อยอด เริ่มที่เรือให้ครบภารกิจความมั่นคงทางทะเลปกติ แล้วค่อยเติม CMS เรดาร์ อาวุธปล่อยตามงบและภารกิจ ตัวอย่างคือ Harpoon บน 552 ที่พิสูจน์แล้วในทะเล ข้อจำกัดที่ต้องเข้าใจ น้ำหนัก ไฟฟ้า พื้นที่บนเรือ OPV มีเพดาน การยัดระบบรบเกินจุดเหมาะสม จะกระทบเสถียรภาพหรืออิสระทางเรือเดิน ดังนั้น เรืออเนกประสงค์ติดเขี้ยวเล็บ คือสูตรที่balance คุ้มค่ากับโจทย์ทะเลไทย
Krabi-class คือเวิร์กช็อปยักษ์ที่ยกระดับฝีมือคนไทย เฟส 2 มีข้อตกลงให้ BAE ช่วยก่อสร้างภายใต้ลิขสิทธิ์ พร้อม partner ระบบอย่าง Thales ที่ลงชุด TACTICOS บวกชุดสื่อสารนำร่องบนเรือชุดนี้ ความรู้ที่อยู่กับเราไม่ใช่แค่ลำเรือที่จอดในอู่ ผลพลอยได้คือ Maintenance Upgrade อะไหล่ทำเองได้มากขึ้น งานรายได้หมุนในประเทศ และความพร้อมรบในสถานการณ์จริงดีขึ้น เพราะรอของ
ในงาน Defense and Security 2022 ฝั่งอู่กรุงเทพ โชว์ข้อเสนอแบบปรับปรุง Krabi-class หลายแนว พัฒนาร่วมกับ BAE Systems ผู้ถือลิขสิทธิ์แบบ River Class เพื่อตอบความต้องการ RTN ที่เพิ่มระดับเซ็นเซอร์ ระบบรบ แต่ยังคง character OPV ความเป็นไปได้ของลำที่ 3 ถึง 4 จึงไม่ใช่เรื่องเพ้อฝัน หากงบประมาณและลำดับความสำคัญยุทโธปกรณ์เอื้อ แต่จนกว่าจะมีประกาศทางการ ทุกอย่างเป็นข้อเสนอในเชิงอุตสาหกรรมและเทคนิคเท่านั้น
ภาพจำของ OPV คือ เรือตำรวจทางทะเล ถูกครึ่งเดียว ของจริงคือแพลตฟอร์มบังคับใช้กฎหมายทางทะเล ที่เชื่อมกับเรือหลัก อากาศยาน เรดาร์ฝั่ง วันที่ทะเลเรียบ มันคือเรือรัฐบริการประชาชน วันที่ทะเลหนัก มันคือโล่และหอกที่ยืนอยู่หน้าสุด และการที่ลำ 552 ยิง Harpoon ได้จริง แปลว่าเวลาจำเป็น OPV ก็ป้องปรามได้ตามมาตรฐานภูมิภาค
เรือที่ดี คือเรือที่ทำภารกิจของชาติได้ครบ เรือที่ดีกว่า คือเรือที่ทำให้คนไทยเก่งขึ้นทุกลมหายใจของอุตสาหกรรม
Krabi-class คือทั้งสองอย่าง คำถามต่อไปคือ ลำหน้าเราจะเติมสมองแค่ไหน ฟันแค่ไหน และคุ้มค่าแค่ไหนสำหรับทะเลไทย คำตอบนั้นกำลังรออยู่ในอู่ และในน่านน้ำของเรา